เป็นพระเอกสามร้อยล้านแล้วค่ะพี่โป๊ป
ครับผม
เป็นไงคะ
ก็ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะเลยสามร้อยแล้วล่ะครับวันนี้
ห้าร้อยเลยไหมพี่
ก็ ห้าร้อยก็ก็อยากได้ก็คิดว่าก็ก็อยากให้หนังไทยแบบ เออไปไปได้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับรายได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้รู้สึกว่าเออหนังไทยเราคึกคักขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็แซง Adventure ไปแล้วครับตอนนี้ ใช่เพราะว่าเห็นเห็นตารางมาก็ นานๆทีจะมีหนังไทยที่แบบเราคนดูเยอะกว่าหนังฝรั่งอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกภูมิใจแทนนักแสดงแล้วก็ ทีมงานของทาง จี ดี เอช ทุกคนนะครับ
มอบของให้ชุมชนยังไงบ้าง
อ่าใช่ วันนี้ก็เหมือนกับคือหนังเนี่ยประประสบความสำเร็จใช่ไหมครับก็คือรายได้สูงแล้วก็เอ่อเหมือนทาง จี ดี เอส กับทางพี่หน่องทางบอดแคสต์แล้วก็ทางทีมนักแสดงเนี่ยก็เลยเหมือนกับ มาร่วมทำบุญกันก็ได้เงินบริจาค วันนี้ห้าแสนนะครับแล้วก็เลยมาเหมือนถวายอาหารเพลถวายสังฆทานให้ให้วัดประยูรที่มีส่วนในหนังเรื่องนี้มากเหมือนกันครับเพราะว่าที่นี่ก็มีบุคคลสำคัญที่แบบ มาทำวัดสร้างวัดแล้วก็มีหันแตรจริงๆกับ บาทหลวง ไม่ไม่ใช่บาทหลวงหมอบัตรเลมีหมอบัตรเลด้วยครับที่ที่บริเวณรอบๆวัดเนี้ยก็เลยเราเลยเลือกมาทำบุญที่นี่แล้วก็แล้วก็มีทำบุญอีกหกวัดมั้งรอบๆรอบๆข้างอะไรเงี้ยครับก็ก็มี
ลิขิตหน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างถ่ายถึงไหนแล้วอะไรยังไงเอ่ย
นะฮะ ตอนนี้ผมว่าน่าจะสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับเพราะว่าอ่าบทก็มาได้เยอะแล้วแล้วก็เราก็ถ่ายกันทุกอาทิตย์แล้วก็ ทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับก็สนุกดีครับ
สถานการณ์โควิดอะไรตอนนี้ในกองในกองก็คลี่คลาย
ก็ถ้า คือถ้าสมมุติมีคนตรวจขึ้นสองขีดเขาก็ให้กลับเลยอย่างเงี้ยฮะแต่ในกองก็ ไม่ได้มีเรื่องโควิดแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็ติดกันหมดแล้ว
ยังกลัวไหมคะยังระแวงไหมคะ
<laughs> ครับผม
เออ
ผมเหรอไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองป้องกันแล้วไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนอยู่แล้วก็ไปแค่กองถ่ายแล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมทหนังแค่นั้นแหละก็เลย ก็ใส่แมสแล้วก็ เหมือนเดิมครับล้างมือปกติด้วยแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยก็ ก็ตอนนี้ก็ตรวจไม่ไม่เป็นแล้วครับก็ไม่เหมือนกับภูมิเราอาจจะแข็งแรงด้วยไงครับ
โอโอเค
อ่ะถามถึงเรื่องที่เราไปโพสไอจีแล้วเหมือนเบลเขามาแซวแฟนคลับก็จิ้นกลับมาจิ้นกันอีกรอบ
จริง
แซวอันไหนเอ่ย
ที่บอกเราโพสเพลงอ่ะชอบคนงับชอบ
อ๋อคนงับเหรอไม่พอดีวันนั้นน่ะ หมายถึงว่าในกองเนี่ยคือร้องเพลงนี้กันแล้วก็แบบติดหูมากอะไรอย่างนี้
เออ
ก็เป็นเรื่องแบบเออขำๆในกองอะไรอย่างเงี้ยเวลามีอะไรที่แบบเป็นกระแสเนี้ยเขาก็จะคุยกันในกองอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยเอามาเป็นแคปชั่น
ก็เลยเราก็เลยลงไปเล่นๆอย่างนั้นแหละพอดีนึกถึงมันอยู่ในหัว
ติดหูอยู่
<laughs> งับงับอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดหูก็เลยลงไปแล้วก็
เออ
เหมือนเบลเขาก็แค่เข้ามาอ๋อเหมือนมาพูดว่า
พึ่ง
มันเพิ่งพูดกันเมื่อวานยังติดหูกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนกับแซวกันตลอดอยู่แล้วผมกับเบลอะไรเงี้ยครับ
แฟนๆก็นึกว่านึกว่าเบลเป็นคนบอกพี่โป๊ปว่าชอบคุณงับอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นเรื่องของเพลงแบบร้องกันทั้งวันอะไรเงี้ยจนคนในกอง
อ๋อ
พี่นายผู้กำกับยังเอาไปติดติดไป <laughs> ติดด้วยเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ่าฮะครับ
ร้องใส่ใส่เบลบ่อยไหมคะในกอง
ร้องใส่เบลบ่อยไหมเหรอส่วนใหญ่ก็ร้องแบบทุกๆคนอะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเบล <laughs> เบลก็ติดไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
เป็นไงคะเหมือนไปทำอะไรนิดนึงแฟนๆก็จิ้นฟินกันแล้วอะไรเงี้ย
ก็
เหมือนทุกคนก็ยังเชียร์
เขาก็เขาก็คง เห็นถึงแบบเออเราอยู่กันแล้วดูแล้วมัน happy มั้งแบบเข้ากันได้ดีอะไรเงี้ยแหย่กันเล่นกันแบบ เขาก็เลยคงแบบอยากให้จิ้นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็ก็ก็ปกติอะความรู้สึกนี้มันก็มีมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่บุพเพภาคแรกแล้วส่วนตอนนี้ก็ยัง บางคนก็ยังยังยังชอบคู่เราอยู่เนี่ยครับอืม
เหมือนแฟนๆเขาแบบชอบ moment อย่างเงี้ยที่แบบว่าหยอกล้อแซวๆกันเออ
อยากเห็นบ่อย
จริงๆก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่าจะเป็นทีมงานมากกว่าเขาเก็บเอาไว้เขาคงจะรอไว้ปล่อยตอนละครมั้ง
ๆอ๋อ ไว้ไว้ปล่อย <laughs> แสดงว่าเบื้องหลังมันมีเยอะ
<laughs> จริงๆก็เยอะเล่นกับเบลเยอะเล่นกับในกองไม่ได้เบลคนเดียวหรอกก็น้องๆนักแสดงอ่ะผมก็เล่นหมดแหละก็แย่หมดอะไรเงี้ย
เพราะแกล้งเบลนี่คือสนุกใช่ไหม
ประมาณ แต่แกล้งเบลอะสนุกเพราะเบลน่าแกล้ง
ยังไงคะเขาไม่เออเขาเขา
เบลเบลเป็นคนไม่ยอมนี่ไงเราก็ยิ่งแกล้งใหญ่เลยอะไรเงี้ย
ส่วนมากเขาจะ
น้องก็ถึงจะยอมเวลาโดนแกล้งก็จะแบบหงออะไรเงี้ย
อ่า เขาสู้กลับไหม
เขาสู้กลับไหม
โอ้ยมุกเขาเยอะเขาก็ไม่ยอมหรอกเบลอ่ะอืมประมาณนั้น
เออเออเออ
แต่ว่าสนุกสุดใช่ไหมคะแกล้งกับเบล
โอ้แกล้งแล้วสนุกสุด
เนี่ยพอเขาไม่อยู่เลยเนี่ยเมาเก่งนะ
เออ
<laughs> วันนี้ไม่มาวันนี้เบลไม่มาติดงาน
ใน ในไอจีเราเองก็ความเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยได้แบบถี่เหมือนเมื่อก่อนด้วยเออ
เริ่มแล้ว
เล่นมานานแล้วอ่ะ <laughs> เราก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะลงรูปอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ถ้ามีงานหรือว่า มีอะไรที่พิเศษ ขึ้นมาหน่อยก็ถึงจะลงอะไรเงี้ยแต่ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ไม่ได้ลงอะไรมากครับ
บางทีแฟนๆเขาก็อยากเห็นแบบไลฟ์สไตล์พี่โป๊ปชีวิต
อยากเห็นไงคิดถึง อืม
โป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยได้ลงอ่ะไม่รู้เหมือนกันอืม
ฟุตบอลฟุตบอลอะไรอย่างนี้
หวงหวงหวงชีวิตส่วนตัว
ไม่ไม่ได้ห่วงหรอกแต่ว่ามันเราเล่นมานานแล้วอ่ะพวกไอจีอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าจะลงอะไรที่มันแบบ ให้แบบเอออยากลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเออถ้ารูปนี้มันจำเป็นต้องลงก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบลงตลอดเวลา
รูปชุดฟุตบอลอะไรเตะบอลไปเตะบอลมาอะไรอย่างนี้แฟนๆอยากเห็น
เออไม่ไม่มีเลยไม่ได้เล่นบอลเลยช่วงนี้
ไปเล่นบอล <laughs> ไม่ออกจากบ้าน
เอาไม่ได้ไปเตะเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่ไม่ได้เตะบอล